สรุปการจัดพิพิธภัณฑ์ทางการศึกษานะครับ การจัดพิพิธภัณฑ์ทางการศึกษา ก่อนอื่นเรามาดูนิยามของคำว่าพิพิธภัณฑ์นะครับ หมายถึงสถาบันใดก็ตามที่ตั้งขึ้นโดยไม่หวังผลประโยชน์หรือหากำไร จัดตั้งขึ้นเพื่อบริการรับใช้สังคม และเพื่อการพัฒนาสังคม และเปิดให้สาธารณชนทั่วไปเข้าชม จัดแสดงเผยแพร่ โดยมีจุดประสงค์เพื่อการศึกษาหาความรู้ เพื่อการศึกษาเล่าเรียน เพื่อบันเทิงใจต่อหลักฐานทางวัตถุนะครับ พิพิธภัณฑ์สถานคืออะไร คือสถาบันที่จัดตั้งขึ้นเพื่อรวบรวม สงวนรักษา ศึกษาค้นคว้าวิจัย และจัดแสดงวัตถุที่เป็นหลักฐานเกี่ยวข้องกับมนุษย์และสิ่งแวดล้อม ทั้งทางวัฒนธรรมและวิทยาศาสตร์ เพื่อประโยชน์ในการศึกษาและความเพลิดเพลิน ให้รวมถึงหอศิลปะ อนุสรณ์สถานทางประวัติศาสตร์ สวนสัตว์นะครับ หน้าที่ของพิพิธภัณฑ์สถานนะครับ ประกอบไปด้วยการสำรวจรวบรวม แสวงหาวัตถุพิพิธภัณฑ์ การจำแนกการจัดทำทะเบียน การอนุรักษ์ สงวนรักษา รักษาความปลอดภัย การศึกษาค้นคว้าวิจัย การจัดแสดงเผยแพร่ และการให้บริการการศึกษานะครับ ประเภทของพิพิธภัณฑ์ จากการสัมมนาของยูเนสโก เรื่องบทบาททางการศึกษาของพิพิธภัณฑ์ที่ประเทศบราซิล พศ สองพันห้าร้อยหนึ่ง ได้แบ่งประเภทของพิพิธภัณฑ์ตามประเภทสิ่งของที่รวบรวมหรือกลุ่มสาระเป็นเก้าประเภทคือ ประเภทที่หนึ่ง พิพิธภัณฑ์สถานศิลปะ Art Museum ทำหน้าที่เก็บรวบรวมผลงานศิลปะที่มีคุณค่าเพื่อให้ผู้เข้าชมได้เกิดสุนทรียะ ได้ศึกษาถึงวิวัฒนาการของศิลปะ ประวัติศาสตร์ศิลปะ รวมทั้งความงาม และเทคนิคในการสร้างสรรค์งานศิลปะของสกุลช่างต่างๆนะครับ ประเภทที่สอง พิพิธภัณฑ์สถานศิลปะสมัยใหม่ Modern Art Museum หรือพิพิธภัณฑ์สถานศิลปะร่วมสมัย ครอบคลุมถึงศิลปะด้านต่างๆ คือ ศิลปะประยุกต์ สถาปัตยกรรม ศิลปะตกแต่ง ศิลปะอุตสาหกรรม งานหัตถศิลป์ หอศิลป์ ศิลปะการแสดงนะครับ ประเภทที่สาม พิพิธภัณฑ์สถานโบราณคดีและประวัติศาสตร์ Archaeology and History Museum แสดงหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่แสดงชีวิตความเป็นอยู่ วัฒนธรรมของกลุ่มคน ได้แก่ พิพิธภัณฑ์สถานประวัติศาสตร์ บ้านประวัติศาสตร์ โบราณสถาน อนุสาวรีย์ สถานที่สำคัญทางวัฒนธรรม เมืองประวัติศาสตร์ พิพิธภัณฑ์สถานประวัติศาสตร์โบราณคดีนะครับ ประเภทที่ สี่ พิพิธภัณฑ์สถานชาติพันธุ์ วิทยาและพื้นเมือง Ethnology and Folklore Museum มีวัตถุประสงค์ในการส่งเสริมให้มนุษย์แต่ละชาติมีความเข้าใจในหลากหลายของวัฒนธรรม วัตถุที่เก็บรวบรวมไว้มีตั้งแต่เครื่องมือ เครื่องใช้ วัตถุที่แสดงถึงความเชื่อในทางศาสนา ขนบธรรมเนียมประเพณี ลักษณะการดำรงชีวิตที่อยู่อาศัย การทำมาหากิน งานฝีมือเป็นต้นนะครับ ประเภทที่ ห้า พิพิธภัณฑ์สถานธรรมชาติวิทยา Natural Science Museum จัดเก็บและจัดแสดงธรรมชาติในทุกสาขา เช่น ภูมิศาสตร์ พฤกษศาสตร์ วัตถุทางธรรมชาติ ตัวอย่างของพืชและสัตว์ต่างๆ ที่มีวิถีชีวิตอยู่ร่วมกันในธรรมชาติ รวมทั้งเรื่องของเกี่ยวกับโลก ดิน น้ำ หินแร่ วนอุทยาน พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ สัตว์บก เป็นต้นนะครับ ประเภทที่ หก พิพิธภัณฑ์สถานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี Museum of Science and Technology จัดแสดงพิพัฒนาการของความเจริญก้าวหน้าของวัตถุที่มนุษย์ได้คิดค้นและประดิษฐ์ขึ้น เช่น เครื่องจักร เครื่องกลยานพาหนะ และเรื่องราวของวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีสาขาต่างๆ เรื่องราวการคิดค้นทางเคมี ฟิสิกส์ เป็นต้นนะครับ เพื่อการศึกษาค้นคว้า ซึ่งได้รับทั้งความรู้และความเพลิดเพลินจากการพบเห็นและทดลองสัมผัสนะครับ ประเภทที่ เจ็ด พิพิธภัณฑ์สถานส่วนภูมิภาค Regional Museum หรือพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่น จัดแสดงเรื่องราวความเป็นมาเกี่ยวกับท้องถิ่นต่างๆ ทั้งประวัติศาสตร์ สภาพแวดล้อมทางภูมิศาสตร์ ธรรมชาติ ชีวิตความเป็นอยู่ ศิลปะวัฒนธรรมของท้องถิ่นนั้นๆนะครับ ประเภทที่ แปด พิพิธภัณฑ์สถานเฉพาะเรื่อง Specialized Museum รวบรวมและจัดแสดงวัตถุเป็นการเฉพาะเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เช่น เครื่องดนตรี แมลง เครื่องถ้วย เป็นต้นนะครับ และประเภทที่ เก้า พิพิธภัณฑ์สถานมหาวิทยาลัย และสถาบันการศึกษา University Museum เก็บรวบรวมเรื่องราวหัวข้อต่างๆ ให้กว้างขวางมากที่สุด เพื่อส่งเสริมการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ของนักศึกษา นักวิชาการ โดยจัดเก็บวัตถุต่างๆ ให้เป็นหมวดหมู่ สะดวกแก่การศึกษาวิจัย บรรยายสัมมนานะครับ หัวใจสำคัญของการดำเนินกิจการพิพิธภัณฑ์นะครับ ขั้นตอนการได้มาซึ่งข้อมูลทางวิชาการ นับเป็นหัวใจของการดำเนินกิจการพิพิธภัณฑ์ โดยภัณฑารักษ์เป็นผู้มีหน้าที่ดำเนินการศึกษา ค้นคว้าวิจัย และเผยแพร่ข้อมูลในรูปแบบวิธีการต่างๆ ตามแต่วัตถุประสงค์ของพิพิธภัณฑ์นั้นๆนะครับ เพื่อการจัดแสดงนิทรรศการ งานศึกษา ค้นคว้าวิจัย ของพิพิธภัณฑ์ จำเป็นต้องสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกับวัตถุพิพิธภัณฑ์หรือเรื่องราวที่พิพิธภัณฑ์นั้นจะจัดแสดง เป็นการบอกเล่าเรื่องราวโดยวัตถุป้ายคำบรรยาย และกิจกรรมอื่นๆ เพื่อให้เกิดความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์นะครับ เพื่อการบริการการศึกษาแก่ผู้เข้าชมไม่ว่าจะเป็นข้อมูลในการเข้าชม ข้อมูลเพื่อกิจกรรมการบรรยายทางวิชาการ ข้อมูลเพื่อการบริการฐานข้อมูลพิพิธภัณฑ์นะฮะ และเพื่อการจัดทำทะเบียนวัตถุพิพิธภัณฑ์ เพื่อการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์ การศึกษาค้นคว้าวิจัย จะช่วยให้ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ เป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาความเป็นไปได้ ในการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์ หรือปรับปรุงพิพิธภัณฑ์ ให้มีความน่าสนใจยิ่งขึ้นนะครับ